โอ้ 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 ไปอยู่กับท่านผู้นี้เถอะนะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านผู้นี้เป็นคนดี ขอท่านเนี่ยจงไปอยู่กับท่านเขา ไปอยู่ปกปักรักษาและดูแลท่านเขาให้ดีนะ และอย่าให้ภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามา ได้ย่างกายเข้ามาถึงตัวท่านเขาได้
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดกล้องแบบนี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฝนก็เพิ่งหยุดนะ ผมจะรีบขึ้นมานะ ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเปิดกล้องเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะ พี่ทองดีแกนัดให้ผมเข้ามาเจอนะครับ แกบอกว่าแกมีของดีที่จะให้นะครับ แกบอกน่าจะเป็นแบบพวกเบี้ยแก้ของแกนะครับ ที่แกสะสมเอาไว้ทุกคน ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงหน้ากระต๊อบของพี่ทองดีนะ ผมก็ไม่ได้เข้ามานานทุกคนดูนะ โห หญ้าขึ้นแบบรกมากๆเลยนะครับ ดูนะ ไม่รู้ว่าพี่ทองดีแกจะอยู่หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะ แกนัดกับผมไว้ที่นี่นะทุกคน แต่ว่าแกบอกว่าที่นี่แกก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะ เข้ามานานทีนะ แกบอกถ้าแกเอาของดีให้ผมปุ๊บนะ แกน่าจะหายไปสักพักเลยทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้เจอแกอีกหรือเปล่านะ เราดูนะครับ มีแต่หญ้าขึ้นสูงมากเลยทุกคน นี่นะ แต่ว่าพวกพืชพวกผักนะ นี่นะครับ โตขึ้นเยอะมากๆนะ ดูพริกนะ ดูทุกคน หมอกยังมีหมอกอยู่เลยนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูที่กระต๊อบนะว่าพี่ทองดีแกจะอยู่หรือเปล่านะ ผมว่านะสถานที่มันเริ่มรกแล้วทุกคน ผมน่าจะมาเอาพวกมีดมาฟันให้มันสะอาดหน่อยนะครับ ดูนะ ไม่ค่อยมีใครได้มาทำความสะอาดนะครับ ส่วนพี่ทองดีก็ไม่ค่อยได้มานะ ดูทุกคน ขึ้นรกหลังบ้านเลยนะครับ โอเค ทุกคนมาถึงแล้ว พี่ทองดีครับ
ไปกัน
เอ้า
เออ
พี่ทองดีอยู่นะครับ
วัดเหรอ
ครับผม สวัสดีครับพี่ทองดี
เออ
ทุกคน พี่ทองดีอยู่ครับ โอเค
นี่มาตามนัดสินะ
ใช่ครับ
เออ เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน เข้ามาไหว้พระกันก่อน
ได้เลยทุกคน อันนี้ผมก็เพิ่งมีเวลาว่างมาหาพี่ทองดีครับ เพราะว่าฝนตกแรงมากเลยครับ
เออ แล้วนี่พาใครมาด้วยเนี่ย
อ๋อ ผมมาคนเดียวครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ พี่ต้อง
เห็นมากับใครนั่นนะ เรียกเขาขึ้นมาด้วยสิ
อ้าว ทุกคน ผมมาคนเดียวนะครับ ไหนครับพี่ทองดี
เออ ข้าหยอกเล่นนะ
ใจหายหมดเลยทุกคน โอเค ผมขออนุญาตวางตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ขึ้นไปไหว้พระจุดเทียนกันก่อน ไปขึ้นไปจุดธูปจุดเทียน
ผมวางกล้องไม่ได้เลยทุกคน
เดี๋ยววันนี้เนี่ย ข้าเนี่ย ข้าก็จะไม่ค่อยได้ออกมาแล้วนะ
อ๋อ ทำไมอะครับ
เออ เพราะช่วงนี้เนี่ย มันมีเรื่องมีราวที่ข้าต้องสะสางนิดหน่อย ที่ถ้ำนะ ถ้าท่านอยากเจอข้า ท่านก็ต้องขึ้นไปหาข้าที่ถ้ำเลย
โอ้ ครับ ทุกคน ผมก็ไม่อยากจะถ่ายหน้าท่านนะครับ วันนี้พี่ทองดีเรียกผมเข้ามานี่มีอะไรเปล่าครับ
ก็มีอยู่นิดหน่อย เห็นท่านเนี่ยก็เป็นผู้ใจบุญนะ
ครับ
ถึงแม้ท่านเนี่ยจะมีอาจารย์แล้วก็จริง แต่ข้าเนี่ยก็อยากจะให้ของดีติดตัวท่านไว้นิดหน่อย
ของดีเหรอครับ
เพื่อเป็นการตอบแทนท่านนะ
โอ้ ของดีคืออะไรครับท่าน
เดี๋ยวท่านก็รู้ เดี๋ยวท่านขึ้นไปก่อน ขึ้นไปจุดธูปจุดเทียน
โอเคทุกคน ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ทองดี
ถ้างั้นเนี่ย ท่านไม่ต้องจุดแล้วก็ได้ ข้าพอรู้แล้วมันเกิดเหตุอันใดขึ้น
อะไรนะครับ
ท่านเข้าไปกราบพระอย่างเดียวเลยก็ได้
อ๋อ ไม่ต้องจุดแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับพี่ทองดี
ไม่เป็นไร ขึ้นไปกราบพระท่านก่อน
โอเค ผมขอ ไหนครับท่าน ท่านมีอะไรจะให้ผมนะครับ โอเคทุกคน
โอ้ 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 ไปอยู่กับท่านผู้นี้เถิดนะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านผู้นี้เป็นคนดี ขอท่านเนี่ยจงไปอยู่กับท่านเขา ไปอยู่ปกปักรักษาและดูแลท่านเขาให้ดีนะ และอย่าให้ภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามา ได้ย่างกายเข้ามาถึงตัวท่านเขาได้ ท่านหลับตา และแบมือมา
ครับ
เดี๋ยวข้าให้
อืม อ๋อเบี้ยแก้ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วอันที่ดำๆนี่คืออะไรอะครับท่าน
เหล็กไหลนะ
โอ้
ของมันมีเจ้าของ
ท่านมีเหล็กไหลด้วยเหรอครับ
ของมันอยากกลับคืนสู่เจ้าของ ก็นั่นละ ก็ได้กลับคืนสู่แล้วนะบัดนี้
โอ้ ทุกคนเห็นไหมครับ เบี้ยแก้กับเหล็กไหลนะทุกคน อืม
อืม
โอ้
เออเดี๋ยวท่านเนี่ย เดี๋ยวท่านว่างตอนไหนแล้ว
ตอนนี้ผมว่างอยู่ครับท่าน
แต่เห็นทีว่าวันนี้คงจะไม่ทันนะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวท่านขึ้นมาหาข้า
ครับ
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะกลับไปเอา เหล็กไหลแล้วก็เบี้ยแก้ ของข้าเนี่ยที่ข้าได้ปลูกเสกไว้เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเอามาให้ท่านแล้วท่านก็เอาไปแจกจ่าย พวกเพื่อนๆของท่านและผู้มีพระคุณผู้ที่สร้างความดีให้แก่ ผู้คนนะเอาไปแจกจ่ายให้กับพวกเขา
อืม อ๋อพี่ทองดียังมีอีกใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้ทุกคนโอเค
ข้าเนี่ยอยากจะให้ของดีไว้ เพื่อเป็นการ รักษาและเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของพวกเขาที่ได้ทำไว้กับข้า
อืม
เออ
ครับผม อันนี้ก็พี่ทองดีก็จะ ไม่ค่อยอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวท่านก็จะไม่ได้เจอข้าอีกนานเลย
โอ้ โอ้ครับ ทุกคน
อื ม
นี่นะเป็น
แล้วท่านเสือเราท่านเสือเนี่ยข้าไม่ค่อยเห็นเลยนะ ช่วงนี้
เสือเหรอครับ
อ่า
เสือผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยครับ แล้วเสือไม่ได้มาหาพี่ทองดีเลยครับ
ก็มาอยู่นะท่านเสือแต่ว่าข้าไม่ได้เห็นนานแล้วคิดถึงนะ
อืมครับ
อืม
โอเคทุกคน นี่นะ ท่านเรียกผมมานะครับมา เอาเครื่องรางของขลังนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันนะ ท่านเรียกผมมานะฮะให้มาเอาเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้ท่านก็เอามาแค่อันเดียวนะครับ ท่านอยากให้พวกเพื่อนๆผมได้เก็บเอาไว้ในตัวด้วยนะทุกคน เอาไว้ปกปักรักษาตัวเองนะครับ นี่นะ
นี่ก็จะค่ำจะมืดแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยว อีกสักพักเนี่ยท่านต้องรีบลงไปแล้วนะ ส่วนคืนเนี่ยข้าว่าข้าจะนอนพักที่นี่ละ
อ๋อ ครับท่าน
เห็นที่ว่านะหากกลับถ้ำเนี่ยคงจะกลับไม่ไหวแล้ว
โอ
เพราะข้าเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
้ ครับผม
ข้าช่างเป็นที่ชะล่าใจของข้าเสียเหลือเกิน ข้าก็ไม่นึกว่าฝนฟ้าเนี่ยจะตก ขนาดนี้แต่ถามว่าถ้าจะกลับเนี่ยข้าก็กลับได้
ใช่ครับ
แต่มันอันตราย
ครับผมนี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับทุกๆคนแล้วก็ผมว่าฝนน่าจะตกอีกแน่ๆนะครับถ้าผมเดินกลับตอนนี้ก็น่าจะอีก ไกลเลยนะทุกคนผมขออนุญาตพี่ทองดีนะ ผมขออนุญาตพักที่นี่ก่อนได้ไหมครับพี่ทองดี
ได้สิ
โอเคทุกคน
ท่านจะนอนนี่ไหมล่ะคืนนี้
เดี๋ยวผมนั่งเฝ้าหน้ากระต๊อบก็ได้ครับ
เออไม่เป็นไรมานอนด้วยกันนั่นแหละ
ให้พี่ทองดีได้
เออเอ็งมานอนนี่
ให้พี่ทองดีได้ทำสมาธิอะครับ
เออข้าก็ทำสมาธิของข้านี่ละ
โอเคทุกคน
เออ
เดี๋ยวผมว่านะ คืนนี้นะผมก็น่าจะไม่ได้กลับนะทุกคน ผมว่าถ้าผมเดินกลับนะ น่าจะมืดแล้วก็ฝนน่าจะถล่มลงมานะครับ
ท่านได้เอาไฟมาไหมเล่า
เอามาครับไฟฉายครับ
ไหนสว่างหรือเปล่าตัวเช็คให้เรียบร้อย
สว่างครับผม
เออถ้าท่านเออถ้าไฟฉายสว่างเนี่ย ท่านจะกลับท่านก็กลับได้นะเพราะว่าที่นี่เนี่ยยุงเยอะ
ครับ โอ้
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลังคาก็จะรั่วๆด้วย ถ้าฝนตกกระหน่ำลงมาแล้วก็
อืม
จะเป็นที่ลำบากให้แก่ท่านได้นะ
ครับผม
ท่านตัดสินใจยังไงเล่าก็แล้วแต่ท่านเลย
ครับ ผมว่าจะขอนั่ง หลบฝนที่นี่สักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ถ้าฝนซาลงผมก็น่าจะเดินทางกลับแล้วครับ
อ๋อแต่นี่ฝนก็เริ่มซาแล้วนะท่าน
ครับ ผมกลัวมันจะตกลงมาอีกครับท่าน
เออไม่เป็นไรอันนี้ขึ้นมานอนนั่งเล่นก่อนก็ได้
ครับ
เออ
โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนได้ดูบริเวณรายรอบนะครับ นี่นะ บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะทุกคน นี่นะครับ มีหมอกอยู่เลยนะ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับทุกคน ที่พี่ทองดีพูดว่าจะไม่ได้เจอกันอีกสักพักหนึ่งนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอตัวปิดกล้องไปก่อนนะทุกคน นี่นะ ผมว่าจะเอาของออกมาก่อนนะ เอาของกินของใช้นะที่มาฝากพี่ทองดีนะ ว่าจะออกมาให้แกนะทุกคน นี่นะ ผมลืมบอกไปเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อีกอย่างทุกคน พี่ๆท่านใดที่อยากได้บูชาของพี่ทองดีนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ เพราะว่าแกบอกแกมีเยอะเลยนะทุกคน แล้วก็แกก็ไม่ค่อยได้ให้ใครนะ ไม่เคยให้ใครเลยด้วยนะทุกคน นี่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บกวาดรอบบ้านให้พี่ทองดีนะครับ
อ่า
คนดูนะ มันไม่สะอาดแล้วครับ มีทั้งขวดน้ำอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บนะ
คงจะเป็นขวดน้ำของคนที่เขามาอยู่นั่นแหละ
ครับผม เดี๋ยวผมจะได้เก็บมารวมแล้วก็เผาให้ เรียบร้อยนะทุกคนดู พวกถุงนะครับ แล้วก็วันหลังนะทุกคน ผมจะมาอันนี้ด้วยนะ มา ฟันพวกหญ้าบริเวณรอบๆบ้านให้พี่ทองดีด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีใครมาทำผมว่าน่าจะ ขึ้นรกบ้านแน่ๆเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะวางกองไว้นี่นะครับ นี่นะ ผมว่าน่าจะยังไม่ได้เผานะ เพราะว่าที่มันชุ่มแล้วก็แฉะมากเลยทุกคน น่าจะเผาไม่ได้นะครับ
อืม อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะได้ฟังเสียงนกเสียงไม้
ครับผม
ท่านได้เอาเปลมาไหม
เอามาครับผม
ใช่หรือเปล่า
ครับ
ท่านเอาเปลมาท่านก็ผูกนอนได้นะ
ได้เลยครับ โอเคทุกคน
เออ
เสียดายมากเลย ผมไม่ได้เอามีดยาวมานะ ถ้าผมเอามีดยาวมาทุกคน รอบๆบ้านเลยนะ ผมจะฟันให้เตียนเลยนะ นี่นะครับ ตอบแทนที่พี่ทองดีเอาของดีมาให้นะครับ อ๋อ แล้วก็ผมเอามาม่ามาด้วยนะทุกคน แล้วก็มีหม้อ มีน้ำพร้อมเลยทุกคน ผมว่าคืนนี้จะต้ม มาม่าให้พี่ทองดีกินหน่อยนะครับ เป็นมาม่าเป็นสูตรเกาหลีนะทุกคน พี่ทองดีน่าจะยังไม่เคยได้กินนะครับ ผมจะลองให้พี่ทองดีได้กินดูนะ โอเคทุกคน น่าจะไม่มีขยะแล้วนะ นี่นะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเกาะไฟ ใต้ล่างบ้านก่อนนะครับ ว่าจะต้มน้ำร้อนหน่อยนะครับ กินกาแฟกับมาม่านะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ